ศอกขวามายังไม่โดนครับแม่เดินเข้ามาทุกทีรับแข้งครับแล้วดูครับโอ้
โอ้โหเอา ใจจริงๆเอาลุยแล้วครับเงาพระจันทร์เตะซ้ายรักเล่จับได้เอาดูครับจะจับในทันทีเลย
อยู่ครับแต่ว่านักชกจากอิตาลีแบบนี้ดูครับ เดินไม่มีถอยครับอ่ะ เดินไงดีครับนักชกจากอิตาลีหมัด 1-2 แต่ว่ายังไม่โดนแข้งซ้ายไปก่อน
จะได้มีโอกาสเอาดูครับเงาพระจันทร์มาถึงตรงนี้ดูระบบหายใจมีปัญหาหรือเปล่าองตวน
ต้องดูครับต้องดูครับ ใครออกอาวุธได้ชัดเจนใครออกอาวุธเข้าอีกคนหนึ่งเดินอีกคนหนึ่งรับ
โอ้โหเน้นหมัดครับรักเล่ลุยแล้วก็เอาเงาพระจันทร์ทีบ
โอ้
เงาพระจันทร์โอ้โหพยายามจะใส่
ก็ยังคงเดินหน้าไม่มีถอยโอ้โหแต่รับแข้งซ้ายลูกนี้อ่ะมีหมัดขวามาอีกทีหนึ่ง
เอาครับพยายามจะบุกเข้าไปครับรักเล่ศอกมาครับดูครับศอกซ้ายเอา
โอ้ ต้นๆของโลกเลยครับเอามาดูคะแนนกันบ้างดีกว่าครับพี่ติ๊บ
โอ้ โห เงาพระจันทร์ครับกรรมการ3คนเห็นเหมือนกันเอายกนี้
ต้องดูครับนักชกจากอิตาลีท้อหรือเปล่าเนี่ยต้องหาทางแก้แล้วโอ้โหศอกขวามายังไม่โดนครับแม่เดินเข้ามาทุกทีรับแข้งครับแล้วดูครับโอ้มัน 1 2 3 4 ทำได้ดีเอาแล้ว
โอ้โห เอาหมัดมาแล้วหมัดมาเอา โอ้โหเอาเหมือนจะมีปัญหาหรือเปล่ารักเกเล่เห็นแล้วครับลุยเข้าไป
นี่แหละครับอย่างที่บอกครับว่าครับอ่ะอยู่ในเชือกแบบนี้มัด1 2 3แบบนี้ยังไงดีครับ
เอาหมัดมาเอารักเกเล่หมัดมาดิเอาไม่รักเกเล่ดูครับพยายามจะ
เห็นไหมถ้าออกแข้งได้ถือว่าจะได้เปรียบมีหมัดขวามาทีนึงครับแล้วดูครับโอ้
โอ้โห
โห เป็นยังไงครับพี่เต๊บ
อ้าวนี่แหละครับแม่ถอยตั้งรับมากไปครับคะแนนนี้ทางด้านของรักเกเล่ชนะ2-1เสียงครับเอาตอนนี้เสมอกัน10
ขยันเดินครับนักชกไทยเตะซ้ายไปโดนรับหมัดเหมือนกัน
โอ้โหหมัดเอา รักเกเล่ นี่แหละครับการเปิดเกมเดินของรักเกเล่ครับโอ้
ขวาลูกนี้จากนักชกไทยของเราทำได้ดีครับจากด้วยแข้งซ้ายมาอีกทีนะครับนี่แหละครับอยู่ที่ว่าเข้าในแบบนี้เก็บอาการได้หรือเปล่าโอ้
โอ้โห
มีเหลี่ยมวันนี้ไม่ง่ายครับอ่ะโอ้โดนศอกกลับไปอีกทีนะครับนี่ทีขวาตาม
โอ้โห หิรันล้วนแผ่นดินก็มาเครื่องหมายการค้าค่ายมวยลูกสายกองดินครับศอกกับมวยหญิง
โอ้
We have a winner by way of unanimous decision. Red corner.